ณตอนนี้ครับทีมชาติกือราเซาได้สร้างสถิติให้กับตัวเองเป็นชาติที่เล็กที่สุดในการคว้าตั๋วไปลุยศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก เป็นที่เรียบร้อยแล้วล่ะครับหลังการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกโซนคอนคาเคฟได้ข้อสรุปมาครับทีมชาติกือราเซาจับมือกับปานามาและเฮติเข้ารอบสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยครับแต่อย่างที่ได้กล่าวไปครับสำหรับกือราเซาพวกเขาได้สร้างสถิติเป็นชาติที่มีประชากรน้อยที่สุดในโลกที่สามารถผ่านมาสู่รอบสุดท้ายของเวิลด์คัพได้ โดยที่ก่อนหน้านี้ครับชาติที่มีประชากรน้อยที่สุดคือประเทศอย่างไอซ์แลนด์แต่การมาของกือราเซาพวกเขาก็ได้โค่นสถิตินี้ไปเป็นที่เรียบร้อยครับซึ่งหลังจากจบเกมการแข่งขันที่ชาติของพวกเขาครับสามารถบุกไปยันเสมอกับจาเมกามาได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์เมื่อช่วงเช้าของวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาทำให้กือราเซาจบตำแหน่งด้วยจ่าฝูงกลุ่ม บี โดยสถิติไร้พ่ายมี สิบสอง คะแนนการันตีผ่านเวิลด์คัพเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ และสถิติที่เพิ่งกล่าวไปข้างต้นครับเพิ่งถูกทำลายอย่างเป็นทางการเนื่องจากกือราเซาพวกเขามีประชากรเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสิบห้า คนข้อมูลอ้างอิงเมื่อเดือนมกราคมซึ่งน้อยกว่าประเทศไอซ์แลนด์เจ้าของสถิติเดิมที่มีประชากรเพียงแค่ สามแสนห้าหมื่น คนที่เคยไปลุยฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายในปี สองพันสิบแปด ซึ่งว่ากันว่าเกมนัดสุดท้ายที่พวกเขาต้องเสมอกับจาเมกาครับพวกเขายังไม่มีเทรนเนอร์วัย เจ็ดสิบแปด ปีอย่างดิกอัดโวคาร์ดคุมทีมอยู่บริเวณข้างสนามเนื่องจากเขาต้องเดินทางกลับไปยังเนเธอร์แลนด์โดยเหตุผลทางครอบครัวแต่อย่างไรก็ตามครับลูกทีมก็สามารถทำภารกิจดังกล่าวได้สำเร็จทั้งนี้โควต้าสำหรับโซนคอนคาเคฟครับเนื่องจากสหรัฐอเมริกาแคนาดาและเม็กซิโกได้สิทธิ์เข้ารอบโดยอัตโนมัติในฐานะเจ้าภาพร่วมนั่นจึงทำให้โควต้าของโซนคอนคาเคฟครับเหลือแค่เพียงสามที่นั่งและสามทีมที่คว้าไปได้แน่นอนครับอย่างที่กล่าวไปก็คือกือราเซาปานามาและเฮติส่วนซูรินามและจาเมกาจะต้องไปเล่นเพลย์ออฟกับทวีปอื่นนั่นเองแหละครับ และก่อนจากกันไปในวันนี้ครับก็ขอฝากทุกคนนั้นช่วยกดไลค์รวมถึงกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ TADGAME ทำคลิปกันต่อไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ